มารีวิวจุ๊บจุ๊บของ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 
ของใครคะ
ของใครก็รู้
ของฝากจากใครคะ
ของความสุขใครก็รู้
ของฝากจากยายตาค่ะ นี่ลองหยิบออกมาดูเลย เป็นไงมั่ง
ไม่รู้
อันไหน อันนี้เป็นอะไรคะ ชูให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่รู้
อ๋อ เป็นคิตตี้ด้วยนะคะ
ไม่รู้
มาร์ชเมลโล่ คิตตี้
คือจุ๊บจุ๊บจะได้อ่ะ
จุ๊บจุ๊บอยากได้เหรอคะ เป็นรูปอะไรไหนชูให้แม่ดูสิคะ
ลูกลูกจิ๊บจิ๊บมา
ว้าว สีฟ้า เป็นมิกกี้เมาส์เหมือนกันเหรอคะ แล้วมีสีอะไรอีกคะ
ไม่แดง
สีแดง ว้าว มิกกี้เมาส์ น่ารักมากเลย แล้วมีอันไหนอีกคะ อันนี้อะคะ อันนี้ยัง นี่มีเป็นช็อกโกแลตด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วชุดข้างหลังล่ะคะ หยิบชุดข้างหลังมาดูด้วยค่ะ ที่ยายตาให้ ไหนหันหน้าให้ดูหน่อย ว้าว ชอบไหมคะ ไหนลองทาบสิคะ ใส่ยังไง เอ้ย ลองใส่ให้ดูไหมคะ ลองใส่ให้ดูไหมคะ อุ้ย สวยจังเลยค่ะ ว้าว ใส่ชุดแล้วสวยไหมคะ ไหนกางแขนหน่อยค่ะ กางแขน กางแขน กางสองแขนเลยค่ะ ว้าว น่ารักไหมคะ
อันนี้เป็นยาดม ยาดม
<laughs> ชอบไหมคะ ถูกใจไหมคะ ของฝากของยายตา ถูกใจอันไหนที่สุดคะ ชอบอันไหนที่สุด
ตรงนี้ค่ะ
ชอบอันนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ ยายตาก่อนเร็ว
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งตรงไหนคะ
ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
ด้านล่างเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณนี้นะคะ บ๊ายบาย
บาย
แกะออกมาแล้วเป็นยังไงคะ
เก็บบ๊อบมันเป็น
ไหนชูให้แม่ดูหน่อยสิคะ รสชาติเป็นยังไง ลองชิมเลยค่ะ อมไปแบบนั้นเลยลูก จับ จับพลาสติกไปด้วยอะค่ะ
จับพลาสติก
ไหนลองชิมสิคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มันยาดม
เหมือนยาดม ยาอมหรืออะไรคะ
ยาดม
เหมือนยาดม ทำไมถึงเหมือนถึงเหมือนยาดมอะคะ
อืม
เป็นรูปมิกกี้เมาส์ด้วยอะ น่ารักจังเลยค่ะ
ไม่มีปาก
ไม่มีปาก มีแต่อะไรคะ
เตะตา
มีตาด้วยเหรอคะ มีไหมคะ ไม่มี มีแต่หู
หู
มีแต่หูค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างอะ หวานไหมคะ
หวาน
เปรี้ยวไหมคะ ไม่เปรี้ยวเนาะ
อืม
ชอบไหมคะ
อืม
ถูกใจไหมคะ และเดี๋ยวไปแปรงฟันด้วยนะคะ
ไปเป็นปุ๊บมันเป็นมันเป็น เป็นไม่เป็นเป็นหัวด้วย
เป็นอะไรนะคะ
ผม
ผม เหรอ เป็นอะไรคะ
เป็นมันเป็นผมเลย เป็นรอยผมลายด้วยอ่ะ
หูค่ะ หูมิกกี้เมาส์ค่ะ
หูตัวเตเมา
ใช่ค่ะ